เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ปลาอะไร เรียบร้อยอีกแล้ว เป็นคลื่นตามมาเลย เหรอ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดขึ้นมา ขึ้นมานี่ โอ้ เอ้ย เป็นคลื่นตามมา อื้อหือ
ใหญ่อยู่ครับ
อย่างใหญ่ โอ้ ไอโด
เรียบร้อย
เรียบร้อยอีกแล้ว
มันอยู่นี่
ใช่ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เรียบร้อยอีกแล้วครับ วันนี้ ไซส์ประมาณกิโลครึ่ง
เมื่อวานนอนตรงนั้นแหละ
เนาะ มันบ่อยู่ตรงเนี่ย ตัวที่น้องว่าละมั้งนี่ ตัวที่น้องว่าละมั้งนี่เนาะ เปลี่ยนเป็นคลื่น เป็นคลื่นตามมาเลยไหม ตามมาเป็นคลื่นเลยอ่ะ อุ๊ย อย่าสะบัด
บุ๊บ แล้วมันก็หายไปเลย
กระโดดเบาด้วยนะตัวนี้
ตัวกันดำๆนี่เหรอ
ใช่ มองดำๆมาเนี่ย มองพุ่มอ่ะ
ก็นั่นแหละ เขาบอกแล้ว เธอบ่เชื่อเขานะ
มันกระโดดเบาตุ๊บหลวดแล้ววัด
แต่ว่าตอนมันบ่อนหมู่บ้านนี่แห้งเด้ แล้วนั่งคนเดียว
เหรอ ยางแห้งเล่นมาบ่อนเนี่ย
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว ไอ้มื้อนี้มาอีกแล้ว เออ มาอีกแล้ว เห็นนะ ตื้ออยู่ประมาณ 20 ไม้ครับ ซัดตูมเลย มาอีกแล้วครับวันนี้